สวัสดีครับ
ครับพวกเรานักแสดงจาก Cherry Magic นะครับ วันนี้เราก็จะมา React Pilot กันนะครับ
เออ
เมื่อวานนะครับก็เพิ่งปล่อย Pilot ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ในที่นี้หลาย ๆ คนบางคนเขาเคลมว่าเขาดูหลายครั้งแล้ว บางคนก็เก็บมาว้าววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันอีกทีวันนี้ว่า react ของแต่ละคนจะเป็นยังไงครับ
โอเค เริ่มเลยนะครับ
ครับผมนี่ครับ
ผมอยู่ในโลกที่หลายคนบอกว่าเมื่อคุณอายุ สามสิบ
ดูเป็นคนดีนะ
คุณควรจะมีทุกอย่าง
ดูเป็นเหรอ ดูเป็นเฉย
นี่มันแถวสีลมใช่ปะ
ไม่ใช่ มันสะพานเขียว
มีหน้าที่การงานที่มั่นคง
ครับ
สามสิบแล้วนะ
ดูเยอะ
ทำบุญวันเกิดเราใจก็ลูก
ยะแล้วครับแม่
โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ยาแล้วแปลว่าอะไร
ที่พร้อมจะใช้ชีวิตด้วยกัน
ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้องพากเหรอ ยะยะนะครับแม่ยะนะครับแม่ภาคใต้เหรอหรือภาคเหนือภาคใต้หรือภาคเหนือ
เราเปลี่ยนได้ไหมเราเปลี่ยนทันไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเส้นเรื่องของการเจริญเติบโต
เนี้ยนะครับแม่
เนี่ย
ตกลงเป็นคนที่ไหน
เนี้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
เนี้ยเอาทำเอาไปต่อ
ต่อต่อ
มันผิดมากเลยนะ ถ้าผมไม่มีอะไรที่เขาบอกกันมาเลยสักอย่าง
เฮ้ยอย่าพึ่งสิมันก็อย่าพึ่งเฮ้ยอะไร
เนี่ยไม่ได้ยินเลย
ขอยิ้มคนดีหนึ่งทียิ้มคนดีดูหนึ่งที
อ้าว
ไม่ได้ยินคำว่าแต่ผม
ขอยิ้มคนดีหนึ่งทีแสดงว่าอะไรวะ
ไม่แบบยิ้มแบบยิ้มแบบคุณเตตะวัน
ไม่เอาเดี๋ยวต้องเฮ้ย
เร็วยิ้มให้กล้องดูหนึ่งทีพี่เตเร็วหนึ่งสองสามเอ้ยเอาไปต่อ
สวัสดีครับ
พลังวิเศษ
ก็เคยได้ยินมาว่าอายุสามสิบ
คนดีคนดี
จะมีพลังวิเศษ
พลังวิเศษที่ได้ยินเสียงในหัวคนอื่นเนี่ยนะโคตรน่ารำคาญเลย
ผมเราได้เคลมว่าดูมาสี่ดี
ก็พยายามอย่าไปโดนตัวคนอื่นดิ
เฮ้ยแต่จูดูเป็นคน character นั้นจริงๆอะ
นี่สินะ คนที่เพียบพร้อมในวัย สามสิบ
เธอดูบริสุทธิ์สุดๆ
การัน
นิว
หนุ่ม
ขายข้าวเหรอ
ตัวของบริษัท อยากไปโดนตัวคนอื่นเหรอ บางทีมันก็ยากปะ
ได้อยู่ใกล้ขนาดนี้โชคดีจังเลย
ไหนพูดไลน์เมื่อกี้ให้ดูอีกทีได้อยู่ใกล้ขนาดนี้โชคดีจังเลยเราพูด
ต่อไปดีกว่า
โคตรใกล้ โคตรน่ารัก โคตรชอบเลย
โอเค
ไหนไหนไหนลองพูดประโยคนี้
เร็ว
ลองไหนลองพูดประโยคนี้หน่อย
เดี๋ยวมันจะไม่ขลังอ่า
เขาเขินเขาเขิน
อาชีจะได้ยินเสียงใจเราเต้นไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้รู้นะว่ามีคนมาแอบชอบอะ
ในเรื่องเป็นนักเขียนใช่ปะ
มาจะช่วย
นักเขียนเรื่องนี้นะ
อยากไปช่วยงานอาชีพแบบนี้ทุกวันเลยอาชีพเจ็บมากไหมเนี่ย
ปากมันแห้ง
บางคนอาจจะต้องต่อสู้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น
ดูน่าสงสาร
ดูบริสุทธิ์อะ
คนรอบข้าง
จริงไง
ยอมรับและพอใจ แต่ก็ยังมีคนที่เชื่อในความฝัน และความหวัง
นี่
แม้โอกาสจะไม่มากนัก คงจะดี ถ้าเราได้รับความรักจากใครสักคน เพื่อพาให้เราไปถึงเป้าหมายของชีวิต ด้วยกัน
วิ่งกลับมาทำไมก่อนไม่เข้าใจ
จะเริ่มยังไงดีนะ
เฮ้ย
หรือว่า
ฝนตกจริงๆปะ
พลังที่ผมได้รับมานี้ จะทำให้ผมได้เจอกับคนที่พิเศษ
ช็อต feel อะ
อาชีพไปค้างที่คอนโดผมได้นะ
แล้วคนที่ไม่เก่งอะไรเลยแบบผม จะทำเรื่องนี้ได้จริงๆใช่ไหม
ถ่ายตอนตีสามปะ
ใช่
หน้ากูดูม่วงๆไม่ต้องตกใจ
อุ้ยแต่แจนหน้าตาสะสวยเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย
เอาแล้วเรื่องอื่นนะ
ไม่เรื่องอื่นก็น่ารัก
โอ้ยนี่ไงแมว
อุ้ยนี่ตอนดึกๆแล้วแต่ว่าที่พี่คิดตะเกีย
แล้วผมมีเลี้ยงแมวปะไม่มีเนาะ
เอ๊ะ
ถ้ากลันรู้ว่าเราได้ยินเสียงในใจเขามาตลอด เขาจะโอเคไหมวะ
ความรักอ่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องของพลังวิเศษ
นี่เพลงอะไร
เออจะเพลงจะถามเพลงอะไร
Better Weather ป่ะ
Better Weather
ชื่อเพลงอะไร
ผมอะ
This is love
ชอบอาชีมากๆเลยนะ
This is หรือว่า this is love
This is
this is
This
This is love
is Is this love เหรอ Is this love
อ๋อ
เธอต้องทำเสียงด้วย
ไม่เสียงเพลงพากมา
ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ววะ
แล้วมุมกล้องนะ
ทำไมอ่ะ
จะได้ยินได้ไง
อะไร
ก็เมื่อคืนเรา
อ่าเป็นไงดูกันไปก็เป็นไง
เหงื่อมันออกมือเฮ้ยเป็นโรคหัวใจไหมเนี่ยเขาบอกพวกคนเหงื่อออก
ไม่แต่ว่าเป็นเป็นเพราะเวลาดูงานตัวเองจะไม่ค่อยกล้าดูเต็มตามากจะต้องต้องอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
โอเคขอโทษครับ มันไม่กล้าดูเต็มตาเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันทำออกมาแล้วมันคือตอนที่เราถ่ายเราไม่เห็นภาพนี้อยู่แล้วไงพอเป็นเห็นภาพอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามัน smooth มัน feel good มันอะไรกว่าแบบเออก่อนที่เราอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นอีกอะไรเงี้ยด้วยแบบองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยเพลงด้วยการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเออทุกอย่างมันดูแบบดูดีมากเลย
ก็แต่เพราะตอน pilot เวลาเราถ่ายมันเป็นแบบว่า cut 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 แล้วมันยังไม่ได้รวมกันไงมันเลยยังไม่ได้เห็นภาพแต่พอมันเห็นภาพรวมมันก็รู้สึกว่า
ดูครั้งแรกเป็นไง
ดีอย่างที่คิดไว้ครับ
อย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เพราะฉันคิดไว้สิบในแต่มันดันห้าสิบมาดิก็เลยต้องดีกว่าที่คิดไว้อ่ะ
ยังไงคุณยังไง
ดีน่ารักดีค่ะ ก็แบบว่า คือตอนแรกวันที่เราถ่ายรู้สึกมันเป็น cut cut ไงหลาย cut แล้วใช้แล้วถ่ายแบบพี่เตกับพี่นิวคืออยู่กันจนถึงแบบเกือบเช้าเลยปะ
ไม่ไม่แค่เช้าก็ดึกมากอ่ะ
ตีสาม
ตีหลาเออตีสาม
เออแล้วอยู่แบบน่ารักอ่ะ
นิวชอบที่มันสี่นาทีอ่ะมันดูนานดีอ่ะมันถือว่าแบบเขารอมานานมันก็แบบได้ดูนานอ่ะมันคุ้มที่จะรอ
สมแล้วที่เป็นชอบเรื่องปริมาณไม่ได้ต้องก็คือแบบรอมานานเลยชอบที่มันสี่นาที
โอเคก็ผมชอบซีนที่ทำแผลกันเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งเพิ่งอ่านมา แล้วก็เป็นซีนที่น่ารักดีครับก็เลยชอบครับ
อืม
ชอบชอบซีนในลิฟต์ครับ พี่เตดูหล่อมาก
เฮ้ย
พี่นิวก็ดูน่ารักมาก
เฮ้ยแต่ผมดูใน feedback มาคนชอบซีนในลิฟต์เยอะนะ
เออใช่ผมก็ชอบซีนในลิฟต์
เออทำไมชอบอะ
ชอบรู้สึกว่ามันก็ในความที่ดูเหมือนจะคิดคอนแบบมันมีความ contrast บางอย่างในของสิ่งที่อยู่ในใจกับสิ่งที่แสดงออกไปอะไรเงี้ยเออ
แล้วถ่ายยากไหมครับ
เออถ่ายนานเหมือนกันอันนั้นอะ
ไม่เพราะว่าถ่ายในลิฟต์จริงป่ะครับ
ถ่ายลิฟต์จริง
อ่ะอ่ะหนูก็ชอบซีนในลิฟต์เหมือนกัน เพราะว่าคือจริงๆก็ก็ชอบทั้งหมดแต่ว่าซีนที่มันแบบมันทำให้นึกถึง pilot ตัวนี้ก็คือซีนในลิฟต์น่ารักน่ารักทั้งคู่เลยแล้วมันเป็นแบบเป็นตัวที่แบบคุยอยากอยากดูเรื่องนี้แล้วอะเพราะว่าซีนในลิฟต์เลย
ผมชอบซีนตัวเองครับ
เออ
ไม่ฉีกอันนี้ไม่ฉีกเอาไม่ฉีกเหรอรู้อยู่แล้ว หน้าตามันบ่งบอกอย่างนั้นเลยเหรอเออจริงๆจริงๆหลายๆหลายๆซีนนะชอบเหมือนกันหมดแหละแต่ว่าอยากให้ไปรอดูดีกว่า ผมว่าอันนี้มันเป็นแค่ pilot มันเป็นแค่คลิปสั้นๆนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูซีรีส์เต็มดีกว่าว่ามันจะว้าวแล้วก็ตื่นเต้นกัน
ยังไงก็ครับฝากติดตามด้วยนะครับกับเรื่อง Cherry Magic นะครับสามสิบยังซิงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับ ก็ตอนนี้ดูแลสุขภาพกันไป ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย